จับตาโรคปอดบวมปริศนาค่ะ ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ที่จีนณขณะนี้ อาการจะเป็นอย่างไร และทางไทยมีมาตรการป้องกันอย่างไรบ้าง มาเช็คกันค่ะ เนื่องจากกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ทางประเทศจีนค่ะ ก็มีการแพร่ระบาดนะคะของโรคปอดอักเสบค่ะ โดยเฉพาะในเด็กเล็กนะคะ ซึ่งค่ะตอนนี้นะคะ ทางองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ได้จี้ให้จีนค่ะ ออกมาแถลงการณ์นะคะว่าโรคปอดอักเสบนั้นที่ระบาดเป็นคลัสเตอร์โดยเฉพาะในจีนทางเหนือค่ะ เป็นจากเชื้ออะไรกันแน่ค่ะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ทางจีนก็ออกมาแถลงการณ์แล้วนะคะว่าเป็นโรคไข้หวัดธรรมดาตามฤดูกาลค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางองค์การอนามัยโลกแล้วก็ทางไทยค่ะ ได้เฝ้าระวังจับตาโรคปอดอักเสบอยู่นะคะ เนื่องจากว่ายังคงมีการแพร่ระบาดอยู่เรื่อยๆเป็นคลัสเตอร์ค่ะ โดยเฉพาะในเด็กเล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียไวรัส หรือว่าเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าไมโคพลาสมาในเด็กค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางไทยเราก็จะมี สี่ มาตรการในการป้องกันโรคปอดอักเสบในเด็ก ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้มาเช็คอาการกันค่ะ มาตรการที่หนึ่งนะคะ จากทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ คือทำให้ทางทุกจังหวัดนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวค่ะ ให้ตรวจเช็คนะคะ เกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อโรคปอดอักเสบค่ะ โดยเฉพาะโรคปอดอักเสบที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ ว่าถ้าเกิดใครค่ะ ไอแล้วก็หายใจลำบากนะคะ แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคปอดอักเสบขึ้นมาค่ะ ก็จะมีการส่งเก็บนะคะ โดยละเอียดทางห้องปฏิบัติการค่ะ สอง มาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคลค่ะ โดยนะคะช่วงนี้ค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ได้เน้นย้ำค่ะว่าควรยังจะต้องใส่แมสนะคะ หรือสวมหน้ากากอนามัยไว้เสมอนะคะ รวมทั้งล้างมือบ่อยๆค่ะ โดยเฉพาะเด็กเล็กและผู้สูงอายุค่ะ สาม มาตรการด้านการรักษาค่ะ โดยให้ทุกโรงพยาบาลนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาแล้วก็เวชระเบียนพร้อมทั้งเตียงผู้ป่วยนะคะ โดยเฉพาะเมืองแห่งการท่องเที่ยวค่ะ และมาตรการสุดท้ายมาตรการที่สี่นะคะ ก็คือกรณีค่ะที่ทราบว่ามีการแพร่ระบาดนะคะ ของโรคปอดบวมหรือว่าโรคปอดอักเสบค่ะ ที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ ก็จะยกระดับมาตรการการป้องกันค่ะ โดยการตรวจคัดกรองละเอียดนะคะ ที่ด่านควบคุมค่ะ ที่บริเวณสนามบินเป็นต้นค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดใครจะออกไปไหน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ร่วมกับล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ สำหรับใครค่ะที่มีคำถามเพิ่มเติม ทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ แล้วหมอจะมาทยอยตอบคำถามให้ในคลิปถัดไป อย่าลืมคอยติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ